ร้องให้ฟังก่อน
นกร้องให้ฟังหนึ่งรอบก่อน
อ่ะไม่ไป
โอ้ย คงจะลืมแล้วล่ะครูฝึกไปเถอะเดี๋ยวก็เก่งครูเดี๋ยวก็เก่ง
เออ ไม่
ไม่เคยเลยเหรอ
ร้องให้ฟังทีนึงก่อนไง
อ๋อโทษทีโทษที
จะได้รู้ทำนอง
ผมก็เข้าใจว่าเพลงนี้อายุมันเยอะพอพี่ติ๋ง
อ่ะ
มีนัยยะนะ
นี่ระยะ
ครูแต่บางทีหนูก็ลืมนะ
ไม่เป็นไรตานกคิดได้
ได้
อ่ะ3 4ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมี มีเร โด ลา โด เร โด ฟา ลาซอนฟาซอนโดลา เร โด ลา ฟาซอนเรมีฟาลาซอนฟา ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร มี เร โด ซอนลามีซอนลา เรเรลาเรโด เลเลลาเลโดทีลาลาเลเลเล ลา ลา ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร มี เร โด ลา โด เรลงมาเร เรเรเร น้ำตาไหลหลั่ง กลางความฝันหลุดลอย ลาเน ลาเลโด ลาซอนลาซอนฟาเร ฟา ทับกันใจ เล ลาซอนฟาซอน มีเรโด ซอนฟาซอนฟาฟาฟา ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร มี เร โด ลา โด เร เยี่ยมมากแต่ไอ้ตรงเล็กต้องเสียงเล็ก เสียงนี้ อย่ามาคิดอย่าลงต่ำสู้ๆคือถ้าลงต่ำเนี่ยแสดงว่าไม่กล้าขึ้นสูงกลัวไม่ถึง
มีเรเรเร
อีกเที่ยวไหมนะอีกรอบนะ สองแถวคอยตามด้วยนะไม่ต้องเขย่า จะได้มีสมาธิฟังโน้ต
ฟังให้ดีนะป้าเตอ
พอ เจ้า ขึ้นนะครับ3 4ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร มี เร โด ลา อ้าวไป ลาโด อกเอ๋ยคิดถึง
แม่เอ๋ยลางไป คิดถึงดวงใจ จากไปให้เราอาน
ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร มี เร โด
ต่อ
เรเรลาเรโดซีลาเรเรลาเรโดซีลา เรเรโดเร
พโย
พอนกรู้สึกว่านกจะต้องหายใจตรง บรรทัดที่3อีกจึ๊กหนึ่งเอาใหม่ติ๊ก ขึ้นใหม่3 4ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมี มีเรโด ฟา เอาไป
โอ้ เอ๋ย แม่เอ๋ยลางไป คิดถึงดวงใจ
ให้ร้าวอารมณ์ ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร คิดถึงอ้อมกอดจอมรักตวัดชนคิดถึงคู่จอ หยุด เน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 เทลาลาคิดถึงห้องหอ ที่รักไม่มี ใครอยู่ ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมี มี เร โด ลา เร ลงมาเร เรเรเร สัมมาบันหลุดลอยลาโด ลาเลโด ลาซอนลาซอนฟาเร ฟา เร ลาซอนฟาซอน มีเรโด ฟาซอนเรมีฟาซอนเรมีฟาซอนเรเร มี เร โด ลา ยอมไหม?